สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ วันนี้ตรงกับฉบับวันที่ 29 เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช 2566 นะครับ ให้ชื่อไว้ว่าทักษิณหวังขอพระราชทานอภัยโทษ จับตามวลชนลุกฮือต้าน เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ กรองสถานการณ์บอกว่าหลังจากการกลับมาประเทศไทยของนักโทษชายทักษิณชินวัตร ซึ่งต้องนับว่าเป็นครั้งแรกในรอบ 16 ปี แล้วก็เป็นวันเดียวกับที่ประชุมรัฐสภาเนี่ยลงมติเห็นชอบให้นายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยขึ้นดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ สิ่งที่น่าแปลกใจเนี่ยคือนักโทษชายทักษิณ เมื่อมาถึงท่าอากาศยานดอนเมือง ยอมให้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อไปรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดแล้วก็นำตัวเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครชนิดว่ากล้ายอมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยแต่โดยดี ช่วงบ่ายวันที่ 22 สิงหาคม ทักษิณเข้าสู่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ นายอายุธสินทบพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดแถลงข่าวครับ เนื้อหาใจความเนี่ยอายุธบอกว่าทักษิณอยู่ในกลุ่มเปราะบางมีอายุเกิน 70 ปี ดูจากประวัติการรักษาพยาบาลเนี่ยก็พบว่ามีโรคประจำตัวที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องทำการรักษาอย่างต่อเนื่อง เบื้องต้นได้แยกไปขังเดี่ยวอยู่ในแดน 7 ซึ่งเป็นสถานพยาบาล จากการตรวจสุขภาพพบประวัติมีโรค 4 โรคด้วยกันประกอบไปด้วย 1 คือโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด 2 คือโรคปอดซึ่งพบว่าเคยเป็นโรคหัวใจอักเสบรุนแรงจากการเคยติดเชื้อโควิดมาก่อน 3 คือโรคความดันโลหิตสูงและก็ 4 โรคภาวะเสื่อมตามอายุ พอแถลงเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเริ่มมีพิรุธ หลังจากนั้น เพราะพอถึงเวลาเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ 23 สิงหาคม เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวนายทักษิณหรือว่านักโทษชายทักษิณเนี่ยออกนอกเรือนจำเพื่อไป พักรักษาตัวด่วนที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วโฆษกของกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าทักษิณเนี่ยมีอาการนอนไม่หลับ แน่นหน้าอกความดันโลหิตสูงระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำ โดยทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เนี่ย ไม่มีเครื่องมือทางการแพทย์ที่มีศักยภาพพอ จึงเห็นควรส่งตัวไปที่โรงพยาบาลตำรวจซึ่งมีความพร้อมมากกว่า ปรากฏว่าหลังจากที่ข่าวนี้เผยแพร่สู่สาธารณชนเนี่ยนะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวางเกี่ยวกับเรื่องการนำตัวออกจากเรือนจำในช่วงกลางดึกทั้งที่นักโทษชายทักษิณเนี่ยยังอยู่ในเรือนจำไม่ถึง 24 ชั่วโมงซะด้วยซ้ำไป แล้วพาตัวออกไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจเข้าห้องพัก VIP นะครับ เลยมีคนตั้งข้อสังเกตว่าถ้าเป็นผู้ต้องขังรายอื่นเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษแบบนี้หรือไม่ ถ้าสังเกตดูเนี่ยนะครับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ในเรือนจำเมื่อนำตัวผู้ต้องขังเข้าสู่เรือนจำ จะต้องอยู่ในแดนกักโรคก่อนนะครับถ้าเกิดผู้ต้องขังเกิดอาการป่วยทางผู้คุมก็จะพิจารณาส่งตัวไปรักษาที่ทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์ในช่วงเวลากลางวันเท่านั้นนะครับ ตกช่วงกลางคืนเนี่ยจะไม่นำตัวออกไปรักษาข้างนอกเพื่อไม่ให้เกิดความแตกตื่นกับผู้ต้องขังรายอื่น เพราะไม่งั้นเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดการก่อจลาจลขึ้นมาเว้นแต่ผู้ต้องขังรายนั้นเนี่ยจะถึงขั้นวิกฤตจริงๆและจำเป็นที่จะต้องรักษาในห้อง ICU เท่านั้น ล่าสุดครับ กรมราชทัณฑ์ได้เปิดให้บุคคลใกล้ชิดทนายความหรือญาติเนี่ยลงชื่อเข้าเยี่ยมนักโทษชายทักษิณจำนวน10คนด้วยกัน เริ่มตั้งแต่เวลา 8:30 น.จนถึงเวลา 15 น.มีแพทองธารชินวัตรและคนในครอบครัวเข้าเยี่ยม ส่วนเรื่องการขอพระราชทานอภัยโทษเนี่ยทำได้ทันทีนะครับและกรมราชทัณฑ์ก็มีความพร้อม ซึ่งตามขั้นตอนเมื่อญาติยื่นเอกสารแล้วเนี่ยคณะกรรมการของกรมราชทัณฑ์ก็จะพิจารณาเสนอกระทรวงยุติธรรม และเสนอนายกรัฐมนตรีซึ่งการขอพระราชทานอภัยโทษถือเป็นพระราชอำนาจมีอยู่2ประเภทคือเป็นการทั่วไปกับเป็นการเฉพาะราย กรณีของนักโทษชายทักษิณเนี่ยหากจะยื่นเฉพาะรายคาดว่ากระบวนการแล้วเสร็จไม่เกิน 1-2 เดือนที่จะมีผลออกมาขึ้นอยู่กับความพร้อมของเอกสารและขึ้นอยู่กับพระราชอำนาจนะครับ ส่วนกระบวนการลดโทษของกรมราชทัณฑ์เนี่ยคือตามระเบียบจะต้องรับโทษมาแล้ว2ใน3ของการกำหนดโทษแต่ในกลุ่มผู้สูงอายุ70ปีขึ้นไปจะต้องจำคุกมาแล้ว1ใน3ซึ่งนักโทษชายทักษิณเป็นผู้สูงอายุมีอาการป่วยและถ้าหากว่าผ่านการอบรมต่างๆของเรือนจำและชั้นของนักโทษซึ่งหากถึงเวลาหนึ่ง ในชั้นนักโทษเนี่ยก็คงจะมีการขยับแล้วนะครับการขอพระราชทานอภัยโทษกับการลดโทษเป็นคนละเรื่องกันจึงต้องแยกกัน ในกรณีของการขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไปกับผู้ต้องขังในคดีทุจริตหรือคดียาเสพติดเนี่ย จะได้รับการลดโทษตามสัดส่วนซึ่งจะน้อยกว่าความผิดอื่นๆนะครับ แต่ที่น่าจับตาครับคืออย่างนี้ กลุ่มมวลชนเสื้อเหลือง ซึ่งเคยชุมนุมต่อต้านระบอบทักษิณและก็รัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ย เริ่มออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านการขอพระราชทานอภัยโทษแล้วนะครับ นายพิชิตชัยมงคลพร้อมด้วยนายนัสเซอร์ยิมะแกนนำกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยและสมาชิก ได้ยื่นหนังสือถึงนายสหการเพชรนรินทร์ซึ่งเป็นรองปลัดกระทรวงยุติธรรมกรณีการเลือกปฏิบัติเป็นกรณีพิเศษกับนักโทษชายทักษิณที่ถูกย้ายตัวออกไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลตำรวจนี่กลุ่มหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งครับนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์แกนนำกลุ่มคนเสื้อหลากสีเนี่ยได้เข้ายื่นหนังสือถึงนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจ เกี่ยวกับเรื่องการรับตัวนักโทษชายทักษิณออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจได้รับสิทธิ์ในการรักษาอยู่ห้องพิเศษเหนือผู้ต้องขังโดยทั่วไป นายแพทย์ตุลเนี่ยสวมชุดดำไว้อาลัยให้กับกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับนี่เป็นกลุ่มที่2กลุ่มที่3ครับนายอนันต์สาครเจริญซึ่งเป็นเหรัญญิกของพรรคไทยภักดี พร้อมสมาชิกพรรคได้ยื่นหนังสือต่อนายอายุธสิทธพันธ์อธิบดีกรมราชทัณฑ์เพื่อขอคัดค้านการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษเป็นการพิเศษเฉพาะรายของนักโทษชายทักษิณ เนื่องจากคดีนี้เป็นคดีการทุจริตคอร์รัปชันสร้างความเสียหายอย่างร้ายแรงหลบหนีการลงโทษไม่ยอมรับคำพิพากษา และจะเป็นการระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาท ทำลายหลักนิติรัฐทำลายหลักนิติธรรมสร้างความเหลื่อมล้ำพร้อมกับขุดคดีกองทัพแจ้งความในคดี112พร้อมกับจี้อัยการสูงสุดให้เร่งเครื่องทำงานเรื่องนี้ด้วย ความเคลื่อนไหวเหล่านี้เนี่ย ทำให้บรรยากาศ ของการต่อต้านพระราชกำหนดนิรโทษกรรมสุดซอยในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์เริ่มหวนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ น่าสนใจครับเพราะฉะนั้นต้องจับตามองว่า นักโทษชายทักษิณเนี่ยจะเดินเกมซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งหรือไม่นะครับ